เออ อีกแป๊บเดียวก็จะเปิดเทอมปี 68 กันแล้วนะครับ ปกติเราก็จะนึกถึงเรื่องเตรียมของ เตรียมเสื้อผ้า เตรียมอุปกรณ์การเรียนอะไรแบบนี้ แต่ว่าจากข้อมูลที่เราได้มาคุยกันวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ของนอกกายเลยครับ แต่เป็นการเตรียมใจให้พร้อม
อืม ใช่ค่ะ เรื่องใจนี่สำคัญจริง
วันนี้เราเลยอยากจะมาสำรวจกันหน่อยครับว่า การเตรียมใจที่ว่าเนี่ยมันหมายความว่ายังไงสำหรับทั้งนักเรียน ผู้ปกครองแล้วก็คุณครูด้วย โดยเฉพาะในยุคที่แบบ โอ้โห การศึกษามันเปลี่ยนไปเร็วมาก เทคโนโลยีใหม่ๆนี่เข้ามาเยอะเลย โดยเฉพาะ AI เนี่ยครับ
ค่ะ การเตรียมใจสำคัญมาก ๆ ค่ะช่วงนี้ เพราะโลกหมุนเร็วเหลือเกิน ความรู้เดิม วิธีเรียนรู้แบบเดิมๆอาจจะไม่พอแล้วกับโจทย์ใหม่ ๆ ที่เข้ามา ที่สำคัญคืออยากให้เข้าใจภาพรวมก่อนค่ะ ว่าตอนนี้เราอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศการศึกษา คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งแล้ว แต่ทุกส่วนเชื่อมกันหมดเลย นักเรียนผู้ปกครองครู เทคโนโลยี นโยบาย พึ่งพากันหมดค่ะ ถ้าส่วนหนึ่งเปลี่ยนอีกส่วนก็ต้องปรับตาม ไม่งั้นระบบมันเดินต่อไม่ได้ค่ะ เหมือนในธรรมชาตินั่นแหละค่ะ
อ๋อ ครับ พอพูดแบบนี้เห็นภาพชัดขึ้นเลย งั้นถ้าเราเริ่มที่นักเรียนก่อน ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็พูดถึงความท้าทายเยอะเลยนะครับ ที่เด็กๆต้องเจอ ไม่ใช่แค่เรื่องเพื่อนใหม่ ครูใหม่หรือวิชาที่ยากขึ้นนะ แต่การปรับตัวกับเครื่องมือใหม่อย่าง AI ด้วย ที่แบบว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว อย่างใช้ Chat GPT ช่วยคิดไอเดียการบ้าน สรุปเนื้อหาอะไรพวกนี้ มีข้อมูลชิ้นหนึ่งบอกว่านักเรียนเกินครึ่งยอมรับเลยว่าเคยใช้ AI ช่วยทำการบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็น่าสนใจว่าเกือบ 80%ก็กังวล กลัวตามเพื่อนไม่ทันถ้าตัวเองไม่ใช้ AI
ประเด็น AI กับนักเรียนนี่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ เพราะจากข้อมูลที่เราดูกันมา ความท้าทายของเด็กรุ่นใหม่เนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าใช้ AI เป็นหรือเปล่า แต่มันต้องไปให้ถึงขั้น รู้ทันใช้ให้เป็น แล้วก็ไม่ลืมที่จะคิดเองด้วย
อ๋อ รู้ทันใช้เป็นไม่ลืมคิดเอง
ใช่ค่ะ คือต้องไม่โดนเครื่องมือครอบงำ แต่ต้องควบคุมมันให้ได้ ต้องรู้ว่าตอนไหนควรใช้ ตอนไหนควรหยุด แล้วคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ด้วยตัวเอง มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งบอกเลยนะคะว่ากลุ่มนักเรียนที่ใช้ AI ช่วยระดมสมองเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเสนอไอเดียได้หลากหลายกว่าก็จริง แต่ถ้าคุณครูไม่ได้ช่วยกระตุ้นต่อ หรือว่าชวนให้วิพากษ์หรือต่อยอดไอเดียเหล่านั้น สุดท้ายผลงานมันก็อาจจะออกมาแบบขาดความลึก หรือความคิดริเริ่มจริง ๆ ไปได้เหมือนกันค่ะ
ฟังดูเหมือนว่าบทบาทครูก็ต้องปรับเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
เหมือนผู้อำนวยการเรียนรู้ หรือเป็นโค้ชคอยกระตุ้น ตั้งคำถามชี้แนะ ให้นักเรียนไปหาคำตอบเอง สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ จากเครื่องมือที่มี
ค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยที่ AI ทำแทนไม่ได้แน่ ๆ คือความเข้าใจในตัวเด็กแต่ละคน ความรู้สึก บริบทชีวิตเขา ข้อมูลก็ย้ำว่าตรงนี้แหละคือหัวใจที่ทำให้ครูยังจำเป็นมาก
ใช่เลยค่ะ บทบาทครูที่เปลี่ยนไปเนี่ยแหละค่ะ มันก็ไปเชื่อมโยงกับการเตรียมใจของผู้ปกครองด้วย จากข้อมูลที่เราเห็นนะคะ ผู้ปกครองจำนวนไม่น้อยเลย ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยคุ้น หรือบางทีก็กังวลกับการเรียนรู้แบบใหม่ ๆ การบ้านที่เป็นโปรเจกต์ปลายเปิดมากขึ้น หรือลูกใช้แอปเรียนมากกว่าอ่านหนังสือ
อืม ครับ
การเตรียมใจของผู้ปกครองก็เลยหมายถึง การเปิดใจยอมรับมากขึ้น เข้าใจเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็พร้อมจะสนับสนุนลูกในรูปแบบใหม่ๆ ไม่ใช่แค่จ้ำจี้จ้ำไชเรื่องเกรดอย่างเดียว บางทีอาจจะต้องเรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆ ไปพร้อม ๆ กับลูกเลยด้วยซ้ำค่ะ
อืม ค่ะ มันเหมือนกับว่าทั้ง 3 ส่วนเลยนะครับ นักเรียนครูผู้ปกครองต้องปรับจูนเข้าหากันหมดเลย ในระบบนิเวศเดียวกันอย่างที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้
อืม ค่ะ
แม้ว่าแต่ละคนอาจจะคุ้นเคยกับเทคโนโลยีไม่เท่ากัน อย่างในข้อมูลก็มีพูดถึงนะครับ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น พ่อแม่อาจจะถนัดไลน์ลูกอาจจะไปใช้ Discord หรือดู TikTok หาความรู้อะไรแบบนี้ แต่จริง ๆ ประเด็นมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าใครใช้เครื่องมืออะไรใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ความต่างเรื่องเทคโนโลยีหรือช่องว่างระหว่างวัยเนี่ย จริง ๆ ไม่ใช่ปัญหาหลักเลย แต่มันเป็นความหลากหลายที่เราต้องบริหารจัดการให้ได้ เป้าหมายสำคัญที่สุดคือการเรียนรู้ที่มีคุณภาพของเด็กๆ ต่างหาก ทุกคนในระบบนิเวศนี้คือต้องหันหน้าคุยกัน สื่อสารกันให้มากขึ้น หาจุดร่วม เพื่อจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันให้ได้ค่ะ นักเรียนอาจจะปรับตัวเรื่องเทคโนโลยีได้เร็วกว่าก็จริง แต่พวกเขาก็ยังต้องการแนวทาง ต้องการแรงบันดาลใจจากครู แล้วก็ต้องการการสนับสนุนที่เข้าใจจริง ๆ จากผู้ปกครองอยู่ดี มันคือการทำงานร่วมกันจริง ๆ ค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วสรุปได้ไหมครับว่า หัวใจสำคัญของการศึกษาในปี 68 แล้วก็ต่อๆไปในอนาคตเนี่ยที่เราสกัดมาจากข้อมูลทั้งหมดวันนี้คือ มันไม่ได้ต้องการแค่คนเก่ง เป็นคนๆไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเก่ง ครูเก่ง หรือผู้ปกครองเก่ง แต่เราต้องการทีมที่แข็งแกร่ง ที่ทุกฝ่ายพร้อมจะเรียนรู้ ปรับตัวแล้วก็เดินไปด้วยกัน นักเรียนที่มีแรงผลักดันอยากเรียนรู้ ผู้ปกครองที่เข้าใจโลกยุคใหม่ แล้วก็ครูที่พร้อมจะปรับบทบาทตัวเอง นี่อาจจะเป็นภาพความสำเร็จของการศึกษาในยุคนี้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เห็นภาพนั้นเลย และเมื่อเราเห็นภาพของระบบนิเวศการศึกษาที่ทุกส่วนต้องปรับตัวไปด้วยกันแบบนี้แล้วคำถามสำคัญที่อยากจะชวนให้คิดกันต่อ อาจจะต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือว่า แล้วอะไรล่ะ ที่น่าจะเป็นอุปสรรคสำคัญที่สุด ที่อาจจะมาขวางการปรับตัวไปพร้อม ๆ กันของทั้งนักเรียนครูและผู้ปกครองในระบบนิเวศนี้ แล้วเราพอจะมีแนวทางหรือวิธีคิดแบบไหน ที่จะช่วยให้ก้าวข้ามอุปสรรคนั้นไปได้บ้าง อันนี้คงต้องฝากให้ไปลองขบคิดกันต่อดูค่ะ